ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือขอนำเรียนผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ประจำปีงบประมาณ 2568 ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านประชาสัมพันธ์ MKM Mobile Library กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือ ตู้ปันอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรม 5 สทำความสะอาดบริเวณภายใน และภายนอกปรับปรุงภูมิทัศน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ วันที่ 2 เมษายน 2568 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือจัดกิจกรรมโครงการ 2 เมษารักการอ่านประจำปี 2568 และโครงการเปิดห้องสมุด Open Library ส่งเสริมการอ่านสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมลงนามถวายพระพร 2. กิจกรรมประกวดคัดลายมือ 3. กิจกรรมประกวดเขียนเรียงความ 4. กิจกรรมประกวดอ่านร้อยแก้ว 5. กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย ทำพวงกุญแจแฟนซี 6. กิจกรรม Open Library ส่งเสริมการอ่านสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 25 เมษายน 2568 นายอำนาจ โตน้ำผู้บริหารสถานศึกษามอบหมายให้คณะครูสกรระดับอำเภอบรบือทั้ง 15 ตำบลลงพื้นที่ตามที่ได้รับผิดชอบเพื่อประชาสัมพันธ์ และรับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยใช้การประชาสัมพันธ์ในช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ และความร่วมมือของภาคีเครือข่ายเช่น การประชาสัมพันธ์การรับสมัครทางวิทยุชุมชนเสียงตามสาย การติดประกาศ การประกาศตามสื่อออนไลน์ต่างๆ วันที่ 2 เมษายน 2568 นายอำนาจ โตน้ำ ผอ.สกร.ระดับอำเภอบรบือได้มอบหมายให้นายอภิโชติเสียงใสครูอาสาพร้อมคณะเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนักศึกษา ผู้จบหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมสกร ประจำจังหวัดมหาสารคาม งานตามนโยบาย วันที่ 2 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผอ.สกร.ระดับอำเภอบรบือ พร้อมด้วยข้าราชการครูสกรระดับอำเภอบรบือเข้าร่วมการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้ากลุ่มงานข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ 4 2568 ประจำเดือนเมษายน 2568 ในการรับนโยบาย และแนวทางการปฏิบัติงานพร้อมทั้งวางแผน และเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมในเดือนเมษายน ณ ห้องประชุมปทุมวัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 8 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผอ.สกร ระดับอำเภอบรบือจัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สกร โดยนายอำนาจโตน้ำ ผอ.สกร ระดับอำเภอบรบือ เป็นวิทยากรให้ความรู้ณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ วันที่ 9 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผอ.สกร ระดับอำเภอบรบือ พร้อมด้วยบุคลากรสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ จัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สกร ด้วยการลงพื้นที่ศึกษาเรียนรู้ผนังสิมวัดบ้านยางณบ้านยางตำบลยางอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 10 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผอ.สกร ระดับอำเภอบรบือ พร้อมด้วยบุคลากรสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือเข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณีไทย เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2568 โดยมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ กิจกรรมประกวดสาวเหลือน้อย และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 10 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผอ.สกร ระดับอำเภอบรบือ พร้อมด้วยบุคลากรสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือเข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณีไทย เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2568 โดยมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ กิจกรรมประกวดสาวเหลือน้อย และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 28 ถึง 30 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผอ.สกร ระดับอำเภอบรบือ เข้าร่วมการฝึกอบรมวิทยากร แกนนำลูกเสือจิตอาสา พระราชทานระดับจังหวัดและอำเภอ ณ โรงเรียนบ้านบรบือ บรบือราชผดุง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 29 และ 30 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำผู้บริหารสถานศึกษา มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือลงพื้นที่เยี่ยมบ้านในการคัดเลือกครอบครัว ผู้ที่มีรายได้น้อย พร้อมให้กำลังใจผู้ขอรับความช่วยเหลือณบ้านโคกลี่ ตำบลหนองจิกบ้านดอนงัว ตำบลดอนงัว บ้านดงมัน ตำบลหนองม่วง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม งานด้านภาคีเครือข่าย วันที่ 4 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำผอ.สกร ระดับอำเภอบรบือ ได้มอบหมายให้นางสาวพุทธศรีภักดี พร้อมด้วยบุคลากรสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอบรบือเข้าร่วมโครงการจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ ณ ศูนย์ศิลปาชีพตำบลกำพี้ หมู่ที่ 12 ตำบลกำพี้ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 12 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผอ.สกร.ระดับอำเภอบรบือ พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ เข้าร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ เนื่องในวันสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 24 เมษายน 2568 นายอำนาจโตน้ำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ พร้อมด้วยคณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ เข้าร่วมประชุมเสวนาทิศทางพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวศรีระบือ โดยนายสนองมาลัยขวัญ นายอำเภอบรบือ เป็นประธานในการประชุม ณ บ้านห้วยทราย ตำบลโนราศี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน 3,793,558.00 บาท เบิกจ่าย 3,360,435.06 บาท คงเหลือ 433,122.94 บาท มีเปอร์เซ็นต์การเบิกจ่าย 88.58 ข้อมูลณวันที่ 30 เมษายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน 2568 ขอบพระคุณค่ะ